สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ เย็นนี้ก็จะไปยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดปลาไหลที่เรา ไปดักเนาะ เบ็ดโฟม เหยื่อก็เหยื่อด้วงครับ เขี่ยในปุ๋ยหมักเรา เนี่ยเหยื่อด้วงเต็มเลย นะครับ เห็นไหม จะให้ดูชัดๆ เหยื่อด้วงครับ ได้หลายตัวเลย ประมาณ20กว่าตัวแล้วเนี่ย เราจะ ใส่เพิ่มครับ ตอนเย็นเนาะเราจะใส่เพิ่มแล้วก็ไปยาม หลังเก่าที่เรา ดักจากคลิปที่แล้วเนาะ จาก2คลิปที่แล้ว ด้วงใสสวยๆแล้วครับ นี่ปุ๋ยหมักของเราอยู่ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็หมดแล้วเหลือแต่ตัวใหญ่ๆครับเนี่ย ตัวเล็กหมดแล้ว เราไปดัก มีแค่นี้แหละครับไป เดี๋ยวไปยามเลยครับ มายามเบ็ดกันเลยเนาะ ตรงนั้น ได้ไหมเนี่ย มีตัวไหม ลุ้นกันมาลุ้นกัน โอ้กบกระโดด กินไหม ดู จะกินเหยื่อไหม โอ้ ยังไม่กินเหยื่อ โอ้โห ใส่ใหม่เนาะ ใส่ไว้แล้วครับ ไปหลังต่อไปครับ ที่หมายแล้ว ว่าเห็นอะไรดึงไหมมีอะไรดึงไหม ดูแค่ดูเชือกอะเนาะ ถ้าเชือกมันตึงก็ อาจจะติด เชือกยาง อยู่เนาะ หลังนู้นก็ยัง อย่างนี้ก็ยังครับ ดูหลังนู้น เห็นมีรูอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งว่าจะใส่อีก กล่องโฟมตรงนั้นตกน้ำ เชือกยังอยู่ ยังอยู่ เจ้าของนาเขามาจุด ต่อ จุด ฟางข้าวเนาะ ยังไม่มีอะไรดึงเลยครับ FC ทุกคน เดี๋ยวจะไปใส่ใหม่เนาะ เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกครับ ใส่เพิ่มอีก ใส่หมายนู้นเนาะ หมายนู้นอะ ใส่รูนี้ก่อนเนาะ ใส่รูนี้ก่อน อุ้ย ใส่เหยื่อก่อนเนาะ เหยื่อลงไปเลย มีรูตรงนี้ ตรงนี้เลยเนาะ มีตัวไหม คอยดูครับ อันนี้เนาะ ไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ ใส่ให้เสร็จก่อนเนาะ ใส่แล้ว ใส่หมายนู้นนะ ค่ำแล้ว 5 โมงแล้วครับ เบ็ดโฟมเราก็เยอะ ใส่ไม่หมดก็ ใส่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ครับ มืดค่ำแล้วครับ FC ทุกคน ใส่ไม่หมดแล้วเนาะ เบ็ดโฟมเราใส่ไม่หมดหรอก มืดแล้ว นี่ก็ 6 โมงแล้วครับ 6 โมงแล้ว ใส่รอบนี้บริเวณนี้แหละครับ รอบๆอ้อมเลย รูเล็กๆก็ใส่ เห็นดึงอยู่ตรงนั้นหนึ่งรู แล้วก็มาใส่ตรงนี้ก่อนเนาะ มายามตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็กัดเหมือนกันหนึ่งรู นี่ เชือกจะเกือบจะสุดเลยเนี่ย จะได้ไหม ลุ้นมัน ลุ้นกัน จะอยู่ไหม มันดึงไปเฉยแล้วมั้ง นี่ โอ้ กลืน กลืนยัง กลืนแล้วมั้งเนาะ นี่ โอ้ แรงมากครับ มีฟองน้ำ ระบบหายใจอยู่นี่ <laughs> ฟองอากาศอยู่นี่ นี่ ขึ้นแล้ว อาจจะได้ตัวเนาะ เบ็ดเล็ก ลุ้นกัน ลุ้นกัน FC ทุกคน นี่ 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 สู้ มืดค่ำแล้ว 6 โมงแล้วเนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆดึง จะได้ภาพสวยๆ จะได้ช็อตสวยๆเนาะ จะได้ไม่ดื้อ นี่ ค่อยๆดึงขึ้น ดึงแรงมันก็ดันเราหน่อย นั่นไง มันจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย ลุ้นกัน FC ทุกคน นั่นมันดึงไป เย้ ยุงก็กัดด้วยเนี่ยโอ้โดนบึงไว้ น้ำขุ่นเลยตรงนั้นน้ำขุ่นเลยนะเนี่ย เชือกยาวไปถึงนู่นแล้วมั้ง จะอยู่ไหมน้อ กินลึกครับเบ็ดหลังเล็กกินลึก ฮะรีบร้อนรีบร้อน คอยดูช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด ดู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  FC ทุกคน พุ่งน้ำพุ่งขึ้นมาแล้ว พุ่งขึ้นมาแล้ว พุ่งขึ้นมาแล้ว นี่พุ่งขึ้นมาแล้ว ตอนกลางวันไม่อยากจะติดเนาะนี่นี่โอ้ยติดเป็นเมนเอง ติดเป็นเมนเองโอ้กินลึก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  โอ้โหโอ้โหออกมาออกมาออกมา ออกมา FC ทุกคนออกมา อุ้ยอุ้ย นี่ไงล้างก่อน ปลอดภัย ตัวไม่ใหญ่เนาะ เนี่ย เอากลับบ้านเลย <laughs> นี่กินลึกครับ แต่รูใหญ่เนี่ยมันไม่กินนะตั้งแต่กลางวันเนาะ เนี่ยรูใหญ่ตรงเนี้ย มีแต่รูเล็กๆที่ เขาลงเหลือให้เราเบ็ดโฟมก็ใส่ไม่หมด ไหนดูหลังนั้นมันดึงเหมือนกันแต่ตัวเล็กเหมือนกันครับ เล็กกว่านี้ละมั้ง ตัว อาจจะเล็กกว่านี้ละมั้ง อันนี้แหละ ดวงก็ยังอยู่เนี่ยดวงยังเยอะเลยเอาไว้ใส่เบ็ดปลาช่อนละมั้ง มาก็มาค่ำแล้ว เนี่ยมันดึงตรงนี้เนี่ยจะกัดเหยื่อใหญ่กว่า ปลาไหลอีกเนี่ย เชือกมันสั้นเนี่ย มันดึงไปแล้วเนี่ย เหยื่อมันใหญ่กว่าปลาไหลอีก ไม่อยู่หรอกนั่น มันกินแค่เหยื่อละมั้งนี่ มันคาย เนี่ย กัดซะเยอะเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ครับ คุณเลย เนี่ยรูนี่ ใส่อีกครับ ไป กลับบ้านครับ ช็อตเด็ดวันนี้ ก็มีเป็นช็อตๆไปแล้วครับคลิปละตัวเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนเนาะ ใส่เหยื่อก่อน เนี่ยกัดมันกัดเล่น ปลาไหลมันเล็กกว่า เหยื่อมันใหญ่ นี่เหยื่อมันตัวโตเนี่ย ปากเล็ก ถ้าไส้เดือนคงจะดีเนาะ เราไม่ได้ขุดไส้เดือนไง ใส่เลยเนาะ พรุ่งนี้เช้าก็จะ มายามดูเนาะ มันจะมาไหม ต้องเอาไม้ช่วยเย่เอาหญ้าช่วยเย่เนาะ ยุงก็เยอะอู้ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะ ใส่ดูอีก เมื่อกี้ก็แย่เลยกัดเลย น้ำพุ่งเลย สงสัยจะมีตัวอีกนะมั้ง กัดไหมนั่นกัดอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมายามเนาะ นี่ตรงนี้ก็รูหนึ่ง นู้น ขาวๆนั่นมีแต่ปลาไหลแหละ <laughs> แต่ตัวมันเล็ก หาตัวใหญ่ไม่เจอ ไม่กล้าออก ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมมืดแล้ว ยุงกัดแล้ว ตัวเดียวก็ยังดี ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยว อาจจะฟลุกเนาะจะยามพรุ่งนี้เช้า อาจจะได้ตัวเยอะ หวังนะหวังว่า แต่ เรามาดักนี่ก็ได้คลิปละตัวเนาะ แค่นี้ก็พอได้เติมแล้วครับ3คลิปกับ3ตัว สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วเนาะ บ้านแล้ว ไหนตัวนั้น โอ้โหหงายท้องเลยตัวเนี้ย ตายยัง โอ้ยตายแล้ว FC ทุกคน เนี่ยตัวเนี้ยตัวใหญ่ด้วย คลิปที่แล้วเนาะ ไหนตัวนี้เรา ตัวนี้ยังใหม่ๆมันมา นี่ อ้าว ยังห้าว โอ้ยังไม่ตายครับ มันนอนเนาะ ยังไม่ตายอยู่เนาะ กินลึกเนาะ เนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ดีกว่าเนาะ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ตัวอีกหนึ่งตัวก็อยู่ในตู้เย็นแล้วครับ เพราะว่ามันตายเนาะ น็อกแล้ว อันนี้ก็น็อกแล้ว ตัวนี้ก็ยังไม่น็อกก็ จะเก็บไว้ตู้เย็นเลย เอาไว้ทำกับข้าวต่อมื้อต่อไปเนาะ สวัสดีครับ